สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอปเกมครับ เกมผู้นำนันทนาการครับ ในแอปพลิเคชันในเรื่องของเกมการท่องเที่ยวครับ Tourism Game ครับ ในหมวดของเกมบนรถครับ On Tour Game ครับ เกมที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ครับ ที่ท่านคลิกเข้ามาก็เป็นชื่อเกมว่าเกมสุภาษิตไทยครับ เมื่อทุกท่านนั่งอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผู้นำเที่ยวผู้นำกิจกรรมครับ ก็พูดคุยทำกิจกรรมไปนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเกมนี้ชื่อเกมสุภาษิตไทยครับ วิธีการครับจะให้ทุกท่านเนี่ยในรถนะครับยกมือนะครับ เลือกสุภาษิตนะครับ ในสุภาษิตนั้นต้องมีสัตว์อยู่ในสุภาษิตนั้น animal ฮะอยู่ในสุภาษิตนั้น เช่น งัวหายล้อมคอกอ่านะครับ นี่ก็คือมีงัวก็คืองัวหายล้อมคอกนะครับ แต่เมื่อให้ทุกท่านยกมือมีสุภาษิตและสัตว์อยู่ในอยู่ใน สุภาษิตนั้น แต่ ให้แทนคำว่าสัตว์ว่า ตุ๊ดตุ๊ดแปลว่าจุดนะครับ เช่นงัวหายล้อมคอกก็เป็นตุ๊ดหายล้อมคอก นะท่านใดที่ยกมือเราก็จะเรียนเชิญตอบ และท่านที่ตอบเป็นท่านสุดท้ายก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะ แต่เนื่องด้วยสุภาษิตไทยในเรื่องของสัตว์มีค่อนข้างมากมายนะครับ และก็เยอะนะครับนะดังนั้นเนี่ย เมื่อเล่นไปได้ระยะเวลาสักครู่หนึ่งในกรณีถ้ามีผู้ชนะก็ถือว่าโอเค แต่ในกรณีไม่มีผู้ชนะ เราอาจจะมีจุดไคลแม็กซ์ในเรื่องของคำถามที่เกี่ยวข้องสุภาษิต เช่น ลองทายดูว่าชื่อนี้สุภาษิตใด ตุ๊ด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 อ่าท่านใดทายถูกก็ชนะนะครับ ก็เป็นสี่ชนิดก็ตุ๊ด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 ก็สี่สี่สัตว์สี่อย่างเขาก็จะเริ่มทายกันนะก็เสือสิงห์กระทิงแรดนั่นเอง ดังนั้นก็ ท่านใดที่นะตอบเป็นท่านซ้ายก็เป็นผู้ชนะ เกมนี้ชื่อเกมสุภาษิตไทยครับ ในหมวดของเกมบนรถครับ On Tour Game ไปชมความสนุกสนานของบนรถกันได้เลยครับ
อ๋อกาหลงรังโอเค ขี่จุดไล่ตามจุดอ่าขี่ช้าง ขี่จุดไล่ตามจุดมีไหม มีสัตว์มีสัตว์
กระต่ายหมาย
จุดจุดหมายจันทร์
ชุดลืมตีน
จุดลืมตีนอ่าไก่ลืม